สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับผมนะครับบ่าวอีสานล่าเงินวอนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งอีหยังครับ มื้อนี้เป็นมื้อหิมะตกเนาะครับเนาะ สิพามาเบิ่งหนองน้ำ หนองน้ำที่เคยมาตกปลา เคยมา เอาปลาเนาะครับเนาะ สิพามาเบิ่งว่า หลังจากหิมะตก หนองน้ำกลายเป็นสีขาวหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ตามผมไปเบิ่งเลยครับ ครับผมนี่คือสภาพหนองน้ำเนาะครับเนาะ อ่าหลังจากที่หิมะตกลงมา หนองน้ำก็สี สีขาวไปหมดเลยครับ แล้วใต้พื้นก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะครับเนาะ ใต้พื้นก็จะเป็นน้ำแข็งนี่ครับ ลงไป ย่างได้อยู่ครับ เป็นพื้นน้ำแข็งหมดเลยครับ คิดว่าปลาไปอยู่จังไดครับ ปลามันสิไปอยู่จังได โอ้มันถือน้ำ เมื่อวานนี่มันเป็น น้ำแข็งเนาะครับเนาะ มื่อนี้มัน ถือไอ้ หิมะลงมันก็ มัน มันก็เป็นเป็นเงียบๆเนาะครับเนาะ บ่กล้าลงไปหรอกครับเพราะว่า มันมัน คันหิมะตกลงมามันมันสีสีเซา สีเซาแข็ง เพราะว่าหิมะตกมันสิบ่ค่อยมันมันสิบ่ค่อยเย็นปานใด นี่ครับเห็นไหม ข้าง ข้างหน้ามันเป็นหิมะนะครับเนาะ นี่ครับ ข้างใต้มันก็ ข้างใต้มันแข็งครับ นะครับย่างได้ครับ ข้างบนเป็นหิมะ นี่ครับ เบิ้งครับข้างใต้นี่เป็นน้ำนะครับโอ้เย็นครับเย็น นี่นี่ครับ นี่ อันนี้ ข้างหน้าเป็นผิวน้ำแข็งเลยครับนี่ครับ กว่าได้เบิ้งครับนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับอู้ เสียงดังกักกักเลยครับ อู้เย็นครับเย็นเย็นเย็น นี่แหละครับ สายมาจากหน่อยมันก็สีเสาขาว นี่ครับ ผมเอาบรรยากาศภาพมาให้เบิ้งเนาะครับเนาะ ให้เบิ้งว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ นี่ข้างใต้ ข้างใต้นี่มันก็จะเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งครับเป็น แข็ง แข็งปักเลยครับนี่ครับ อู้อู้อู้ลุกขึ้นดังตึ้งกึกกึกเลยครับ บ่กล้าเสี่ยงครับบ่กล้าเสี่ยง อย่ามัน พาบุบลงไปเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้หิมะตกมันมันก็เลยบ่เย็นครับ หลังจากหิมะตกเสร็จแล้วนี่แหละครับมันสิเย็นคักปานนี้ นี่นะครับเนาะผมกวาดให้เบิ่ง ผมกวาด กวาดผิวหน้ามันให้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ จะขาวไปหมดเลยครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งมุมนึงครับ นี่นะครับ ทางเดินก็ ขาวไปด้วยหิมะนะครับเนาะ อุณหภูมิ ตอนกลางวันก็สิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งองศา หนึ่งองศาศูนย์องศาประมาณนี้แหละครับ ขาวงามบ่ครับ นะครับก็เป็นน้องที่เขามาหาปลาแล้วครับ มาเอาปลาแล้วครับ พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับเบิ่งคลองน้ำ ท่อระบายน้ำก็แข็งหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนั้นเป็นไหนาเนาะครับเนาะไหนา พระเจ้าไถไว้แล้ว ผมพามาเบิ่งมุมอยู่มุมหนึ่งครับ เบิ่งความขาวนะครับเนาะ หลังจากหิมะตกนี่แหละครับ อีกมือสองมือนี่แหละครับสิหนาวคักเลยล่ะครับบัดนี้ แล้วก็สิเป็นน้ำแข็งเบิดเลยล่ะครับ แม่น้ำ ตอนนี้มันก็ยัง ยังบ่บ่เป็นหมดครับ เพราะว่าตรงน้ำลึกๆก็ มันยังเป็นน้ำอยู่ครับ แต่ว่าผิวผิวข้างบนมันอาจสิ ผิวข้างบนมันอาจสิ แข็งแต่ว่าข้างใต้มันอาจสินั่นนะครับเนาะ ข้างใต้มันอาจสิ เป็น เป็นน้ำอยู่ นี่ครับ พาเบิ่งมุมนี้นะครับนะ ผมอยากรู้ว่าปลาอยู่อย่างไรครับ นะครับ ขาวงามบ่ครับ ผมเชื่อ พาลงมาเบิ่งไก่ครับตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นน้ำลึกมันก็สี สีบ่ค่อยแข็งปานใดนะครับเนาะ โอ้แข็งนะครับยุบยวบอยู่ นี่ นี่ครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็สิพามาเบิ่งแม่น้ำนี่แหละครับที่เฮามาหาปลานะครับ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้หิมะได้ตกลงมาเนาะครับเนาะก็ขาวเต็มเลยครับ ขาวเต็มแม่น้ำเลยเนาะครับเนาะนี่นะครับอ่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาปลาหาหยังเนาะครับเนาะบ่ได้ออกคลิปหาปูหาปลาจักเทื่อครับย้อนว่ามันหนาวแล้วนี่แหละครับบ่มีหม่องไปหาแล้วครับ <laughs> ปลาเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าผมอาจสิมีคลิปไปตกปลาใต้ใต้น้ำแข็งนี่นะครับ เจาะเจาะตกตกปลานะครับเนาะคันระโรคมันบ่ระบาดคักก็สิได้เห็นเนาะครับเนาะผมสิพาไปเบิ่งเจาะเจาะน้ำแข็งตกปลาเนาะครับเนาะครับสุดท้ายนี่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกว่าถ้าเราเจาะน้ำลงไป เจาะน้ำแข็งลงไปนี่มันสิมีปลาบ่ตกปลาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะทุกซับแล้วก็ทุกการติดตามอ่าขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ